เวลาก่อนเข้าแถวหน้าเสาธง โตและกลุ่มเพื่อนมักจะพูดคุยสัพเพเหระและมีบางครั้งจะมีการแลกเปลี่ยนแผ่นซีดีภาพยนตร์หรือซีดีเพลงให้กันในวันนี้ก็เช่นกัน พวกมึงกูมีหนังใหม่มาแนะนำว่ะ อ่ะ นี่เมื่อวานน่ะกูเห็นคนขายซีดีอยู่หลังตลาดอ่ะ ก็แถมหนังโป๊มาให้กูด้วย อะไรวะ หนังเถื่อนอีกแล้วเหรอ มึงก็ชอบซื้อมาแต่แบบนี้ ภาพก็ไม่ชัดหนังก็ไม่ครบอีกอะ แต่เรื่องนี้ ถึงจะเป็นแนวแอบถ่ายแต่บอกเลยว่าภาพชัดเสียงชัดไม่ขาดตอนเชื่อกูอันนี้กูให้ฟรีไม่ต้องคืนก็ยังได้ ไม่เอาอะ เรื่องก่อนที่กูยืมมึงมายังดูไม่จบเลย แถมวันเนี้ยอาจารย์ป๋องจะตรวจกระเป๋าด้วยมึง เกิดเจอแผ่นหนังป๊อขึ้นมากูซวย
เออไอพีทมึงไม่ดูใช่ไหม เอามา เดี๋ยวกูดูเอง
ขอบใจมากว่ะ กูบอกเลยว่ามึงต้องชอบแน่นอน โตรับแผ่นซีดีหนังเถื่อนมาจากเพื่อนเป็นการตัดรำคาญโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเพราะแผ่นซีดีแผ่นนี้จะทำให้เขาพบเจอกับเรื่องราวสั่นประสาทเกินกว่าจะจินตนาการได้ Noname ให้เสียงภาษาไทย
โอ้ย ปวดตาจังเลยอ่ะ
พี่เปตี้เป็นอะไรเหรอ
สงสัยทำงานนานไปหน่อย ล้าสายตาจัง
ใช้นี่สิพี่เปตี้
ฮะ แว่น Ophtus แว่นสำหรับเกมเมอร์ และคนที่ทำงานบนหน้าจอนานๆ โอ้ อยากได้มานานแล้วอ่ะ เพราะแว่น Ophtus ทำมาจากวัสดุโนวาอันเทมที่บิดงอได้ ไม่หัก ไม่แตก แถมเบาและบางที่สุดในโลก พี่เปตตี้ลองแล้วอ่ะ ยังทนน่ะ เลนส์ก็ใช้วัสดุแบบใหม่ Retina X Amber ซึ่งทำให้ภาพคมชัดและสบายตามากขึ้น ขณะจ้องหน้าจอนานๆทำให้พี่เปตี้อ่ะตัดงานได้นานขึ้น หรือจะนำมาเรียนออนไลน์ หรือทำงานต่างๆ ก็สบายหายห่วง โดยเฉพาะนำมาเล่นเกมอ่ะ pro player ระดับโลกก็ยังใช้กันเลย ใครสนใจก็สั่งซื้อได้ที่ Facebook/Ophtus นะครับ โดยใช้โค้ด twilightland ก็ยังได้ส่วนลดอีก 100 บาทด้วย โอ้ยทำงานเสร็จยังไวอ่ะ ไม่ปวดตาด้วย งั้นไปชมแอนิเมชันกันต่อเลยครับ
ในยุคที่อินเทอร์เน็ตยังไม่แพร่หลายเพลงภาพยนตร์และสิ่งบันเทิงต่างๆสามารถหาได้ในรูปแบบของซีดีและเทปและในช่วงนั้นเองก็นับเป็นยุคทองของเทปผีซีดีเถื่อนหรือการคัดลอกดัดแปลงสื่อบันเทิงอย่างผิดกฎหมายผิดลิขสิทธิ์ทั้งสื่อบนดินและใต้ดิน หลังจากได้แผ่นซีดีจากเปรมมาแล้วโตก็อาศัยจังหวะที่พ่อกับแม่ของเขาไม่อยู่เพื่อเปิดแผ่นดูวิดีโอดังกล่าว เมื่อใส่แผ่นเข้าไปแล้ว ก็ปรากฏภาพของหญิงสาวในชุดนักศึกษาซึ่งผู้ถ่ายถ่ายจากทางด้านหลังต่อมาก็เป็นภาพของเธอขณะที่กำลังเดินกลับบ้าน ผู้ถ่ายก็เดินตามเธอไปเรื่อยๆจนอีกฝ่ายรู้ตัวแล้วรีบวิ่งเข้าไปในตึกหอพัก ก่อนที่ภาพก็ตัดสลับมาเป็นภาพของหญิงสาวนอนอยู่บนเตียง ทว่าขณะที่เด็กหนุ่มกำลังคาดหวังจะได้เห็นอะไรมากกว่านี้ และจู่ๆภาพของหญิงสาวที่ไร้ลมหายใจและมีร่องรอยบอบช้ำบนร่างกายก็ขึ้นมาแทนที่ ดวงตาว่างเปล่านั้นกำลังจับจ้องโตเขาตกใจถึงกับเด้งออกจากเก้าอี้
เชี่ยอะไรวะ
ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์บ้านก็ดังขึ้นจากชั้นล่าง เด็กหนุ่มเดินลงไปรับสาย แต่เสียงที่เขาได้ยินคือเสียงคลืดคราดชวนรำคาญ ชวนขนลุก
เชี่ยอะไรวะ
วันจันทร์ต่อมาโตก็เอาแผ่นซีดีไปคืนให้เปรมที่โรงเรียน แต่เมื่อเปรมเห็นแผ่นซีดีแผ่นเดิมมาถึงมือตน ก็เริ่มหน้าถอดสีก่อนจะพูดด้วยสีหน้าจริงจัง
เอาไปเลยไอ้เปรม นี่มึงหลอกให้กูดูหนังโรคจิตสิไม่ว่า
ไอ้โต มึงดูไปแล้วใช่ไหม
ก็เออสิวะ นักแสดงในเรื่องมันตายจริงไง กูก็เลยโกรธมึงเนี่ย
แล้ว มึงส่งให้ใครดูต่อหรือยังอะ ไอ้โต มึงอาจจะไม่เชื่อเรื่องที่กูพูดนะ แต่ว่า จริงๆแล้วไอ้ซีดีนั่นน่ะมันมีคำสาปนะเว้ย
คำทรงคำสาปอะไร เพ้อเจ้อใหญ่ละ
มันมีจริงๆเว้ย ตอนที่กูได้มาก็เป็นแบบนั้นแหละ แล้วต่อจากนั้น มันจะมีโทรศัพท์เข้ามา มึงจะไม่ได้ยินเสียงอะไรหรอก แต่ว่า หลังจากวันที่มึงดู มึงจะเริ่มเห็นอะไรแปลกๆแล้วก็ ถ้าไม่ส่งต่อแผ่นซีดีให้คนอื่น มึงจะตายภายใน7 วัน
มึงจะอำให้กูกลัวใช่ไหมล่ะ พอเลย กูไม่คุยกับมึงละ
กูไม่ได้อำมึงนะเว้ย มันมีจริงๆ ถึงโต จะไม่เชื่อในสิ่งที่เพื่อนพูด ทว่าเขาเองก็ยังมีความกังขาในใจ เพราะเรื่องที่เปรมเล่านั้นตรงกับสิ่งที่เขาเจอทุกประการ โตจึงรีบสืบค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ต แต่ก็ไม่เจอข้อมูลอะไรเกี่ยวกับหญิงสาวในวิดีโอนั้นเลย
ไม่มีเลยแฮะ
โต ดึกป่านนี้แล้วรีบเข้านอนได้แล้ว พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนนะ อย่ามัวแต่เล่นเกมอยู่
ครับครับ
เด็กหนุ่มปิดคอมพิวเตอร์ และทันทีที่หน้าจอดับลงเขาก็ถึงกับตกใจ เมื่อเห็นเงาสะท้อนของตัวเองกลับมีหญิงสาว ผมยาวในชุดขาวคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังด้วย แต่เมื่อหันหลังไปดูก็ไม่พบใครเลย
เชี่ยอะไรวะ
วันต่อมาแหววเพื่อนร่วมชั้นของโตที่ชื่นชอบการถ่ายรูปและมีกล้องดิจิตอลติดตัวอยู่เสมอ ก็ตระเวนถ่ายรูปเพื่อนๆในห้องก่อนที่ครูจะเข้าสอน โตเองไม่ได้สนใจอะไรจนกระทั่ง
โต ดูนี่นะ
อะไรของแกแหวว แอบตัดต่อใส่อะไรแปลกๆหรือเปล่าวะ
จะบ้าหรือไงโต เพิ่งถ่ายมาสดๆร้อนๆเนี่ย นี่แกไปทำอะไรมาหรือเปล่า ถึงได้มีผีตามติดนะ
โตนิ่งไปด้วยความหวาดกลัว ในใจเริ่มเชื่อว่านี่คือคำสาปของวิดีโอแบบที่เปรมเคยบอกเขาแต่เขาไม่ยอมบอกอะไรกับเธอ เขาจึงนึกถึงแผ่นซีดีดังกล่าวแล้วเปิดกระเป๋าของตัวเองดู แล้วก็พบว่าแผ่นซีดีที่คืนเปรมไปเมื่อวาน บัดนี้มันกลับมาอยู่ในกระเป๋าตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ดังนั้นในตอนเย็นหลังเลิกเรียน เขาจึงขอคุยกับแหววที่ห้องคุมเสียงในหอประชุมของโรงเรียนเนื่องจากแหววเป็นฝ่ายโสตของโรงเรียนอยู่แล้วเพื่อบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟัง พร้อมทั้งเปิดวิดีโอจากแผ่นซีดีให้เธอดู
แล้วโตรู้อะไรจากเปรมบ้างหรือเปล่า แบบว่า ผู้หญิงในวิดีโอคือใคร เคยออกข่าวอะไรไหม
ไม่รู้เลยเนี่ยสิ ไอ้เปรมมันก็บอกแค่ว่า ถ้าไม่ส่งต่อซีดีให้เพื่อนดู เราจะต้องตายใน7 วัน แต่ว่าเราดูวันเสาร์ วันนี้วันอังคารแล้ว ฉะนั้นตอนนี้ก็เหลืออีกแค่
3 วัน แต่โตเอาแผ่นมาให้เราดูแสดงว่าคำสาปก็จะตกมาอยู่กับเราแล้วสินะ
แต่ว่าแค่นี้มันจะทำลายคำสาปได้จริงเหรอ ไม่รู้สิ เพราะวันนี้ไอ้เปรมมันก็ไม่มาโรงเรียนด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะช่วยหาข้อมูลให้ละกัน ยังไงเราขอแผ่นซีดีนี้หน่อยนะ เผื่อเจออะไรจากคลิปเพิ่มเติม
อืม เอาไปเลย
เช้าวันต่อมาก่อนไปโรงเรียนแววก็โทรศัพท์มาหาที่บ้านของเขา และได้แจ้งข่าวว่า เปรมถูกพบเป็นศพที่บ้านเมื่อวานนี้ สภาพศพนั้นหงิกงอปากอ้าค้างดวงตาเบิกโพรงคล้ายกำลังตกใจสิ่งที่พบเห็นในวาระสุดท้ายของชีวิตนับว่าผิดธรรมชาติอย่างยิ่ง เมื่อโตได้ฟัง ก็ถึงกับแข้งขาอ่อน ลางสังหรณ์ของเขาถูกทุกประการ คำสาปไม่ถูกทำลายไปไหนและนั่นหมายความว่า เขามีเวลาเหลือแค่2 วันเท่านั้น โตตัดสินใจหยุดเรียนขังตัวเองนั่งเล่นเกมอยู่ในห้อง ทว่ายังไม่ทันที่จะเล่นเกมจบ หน้าจอก็ดับไป และทันใดนั้น หน้าจอปรากฏภาพวิดีโอที่อยู่ในแผ่นนั้นอีกครั้งโดยไม่ทราบสาเหตุ เล่นภาพของผู้หญิงคนนั้นซ้ำๆเด็กหนุ่มพยายามปิดคอมพิวเตอร์หลายครั้งทว่าระบบก็ไม่ยอมหยุดทำงานจนกระทั่งใบหน้าของหญิงสาวนั้นนิ่งไป ดวงตาคู่นั้นเริ่มกรอกไปมาก่อนจะจ้องเขม็งตรงมาที่เขาราวกับมีชีวิต
ว้า
เด็กหนุ่ม รีบวิ่งไปที่ประตูพยายามเปิดหนี ทว่าเปิดเท่าไหร่ก็เปิดไม่ออก จนเมื่อสัมผัสถึงความหนาวเย็นด้านหลัง ก็หันไปพบกับหญิงสาว ผมยาวยุ่งเหยิงในชุดสีขาวใบหน้าบิดเบี้ยวไปด้วยความเครียดแค้นอาฆาต ดวงตาจ้องเขม็งมายังเขาพร้อมอ้าปากร้องด้วยเสียงแหบแห้ง โตหวาดกลัวสุดขีดปิดตาพร้อมโวยวายเสียงดัง จนกระทั่งได้ยินเสียงกริ่งหน้าบ้านดังขึ้น และเมื่อโตลืมตาขึ้นก็พบว่าผีสาวตนนั้นหายไปเสียแล้ว
โต อยู่บ้านหรือเปล่า
โตรีบออกไปเปิดประตูรับเพื่อนหญิง แหววเห็นว่าอีกฝ่ายกำลังหวาดกลัวก็ถามขึ้น โตจึงบอกว่าเขาเห็นวิญญาณตนนั้นอยู่ในบ้าน หญิงสาวจึงชวนเขาออกมาคุยที่สวนสาธารณะนอกบ้านแทน
แล้วแหววไม่ไปโรงเรียนเหรอวันนี้
แอบโดดเรียนมาน่ะ ว่าจะมาบอกโตเรื่องที่รู้ ผู้หญิงที่อยู่ในวิดีโอน่ะ เคยมีหนังสือพิมพ์ลงข่าวว่าฆ่าตัวตาย เพราะก่อนหน้านั้นเคยถูกผู้ชายสะกดรอยตามมาถึงบ้าน แล้วก็ถูกข่มขืน แต่ว่าครอบครัวของเธอไม่ยอมรับว่าลูกสาวตัวเองถูกกระทำและหาว่าเพราะเธอชอบออกไปเที่ยวกลางคืน ไม่รักนวลสงวนตัว สุดท้ายก็ไม่ได้แจ้งความหรือว่าทำอะไรเลย
แล้วคลิปพวกนั้นล่ะมันมาได้ไง
เราได้ยินมาแค่ว่าผู้ชายที่เป็น stalker ตามพี่คนนั้นเป็นคนถ่ายนะ แล้วเขาก็น่าจะทำก๊อปปี้วิดีโอลงแผ่น คงจะเก็บสะสมเอง แต่ก็ไม่รู้ว่ามันหลุดมาได้ยังไงเหมือนกัน
แล้วตอนนี้พวกผู้ชายในคลิปล่ะ
หลังจากที่พี่ผู้หญิงตาย พวกผู้ชายก็ตายตามกันไป เห็นว่าสภาพไม่ต่างจากเปรมเลย แต่ว่านะ เรารู้วิธีที่ไม่ให้ผีของพี่คนนั้นติดตามโตต่อไปแล้วล่ะ
ยังไงเหรอ
เผาแผ่นซีดีที่ได้มา หยุดวงจรส่งต่อเรื่องน่าอับอายนี่ซะ แล้วคำสาปจะหายไปเอง
ทั้งสองจุดไฟเผามันที่หลังบ้าน และขณะที่กำลังมองดูแผ่นซีดีที่หลอมและมอดไหม้ไปด้วยความร้อน โตก็ถึงกับร้องออกมาด้วยความโล่งใจ
เฮ้อต่อไปนี้เราจะไม่ซื้อหรือยืมแผ่นซีดีเถื่อนมาอีกแล้วละเจอแบบนี้เข็ดไปจนตายเลย
แผ่นซีดีโป๊พวกนี้มันหากันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมฉันเพิ่งมาเจอเอาป่านนี้นะ
หืมแหววว่าอะไร
เออเปล่าเปล่า
เออว่าแต่แหววไปรู้เรื่องของผู้หญิงในวิดีโอนั่นมาจากไหนเหรอเราหาในเน็ตแทบตายไม่ยักกะเจอ
ก็ไปหาหนังสือพิมพ์เก่ามาอ่านอะไรทำนองนั้นน่ะ
เมื่อแหววเห็นว่าโตเริ่มสบายใจขึ้นแล้ว จึงขอตัวกลับบ้านเขาว่าโตผู้ยังคงนึกว่าตัวเองเป็นผู้โชคดีที่รอดจากคำสาปนั้น ไม่ได้รู้ตัวเลยว่าแท้จริงแผ่นซีดีที่ถูกเผาเป็นแค่แผ่นเปล่าซึ่งแหววเตรียมไว้เพื่อตบตาเขา และแผ่นซีดีเถื่อนต้องสาปนั้น ก็อยู่ในมือของแหววแล้ว
หนูไม่รู้เลยว่าพี่ยังไม่ไปไหน ขอโทษนะคะ ที่ตลอดมาหนูไม่เคยเชื่อใจพี่เลย ต่อไปใครได้ดู VCD ของพี่อีก ขอให้ไอ้พวกผู้ชายบ้ากามนั่น ได้ตายไปตามๆกัน ได้เวลาที่พี่ต้องไปจัดการพวกผู้ชายเฮงซวยนั่นต่อแล้วค่ะ